สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้อยู่บ้านค่ะ ไม่ได้ไปไหนเดี๋ยวสิไม่เห็ดแกงไตปลาคืออยากแกงไตปลาเมื่อคืนนี่นอนฝัน อำลำอำลำอยู่นอนบ่หลับหิวยามเช้าตื่นขึ้นมาพ่อใหญ่ตื่นขึ้นก็แล้วพ่อใหญ่พาเขาไปซื้อหน่อไม้แน่สนอกว่ามาเลยค่ะมาเตรียมเครื่องเลยจ้า อันนี้สูตรบ้านบ้านสูตรตามใจฉันเด้อค่ะเด้อพัชชีว่าไม่เห็นลงสูตร <laughs> มีคนเคยว่าให้ว่าไม่เห็นลงสูตรเลยทำกับข้าวภาษาอะไรพะนะโอ้ยเนาะเจ้าเจ้าก็ว่าฟังข่อยเว้าเนาะสูตรตามใจฉัน สูตรตามใจฉัน ไม่มีสูตรให้ใครค่ะ สูตรตามใจปาก หน่อไม้กระป๋องค่ะหน่อไม้กระป๋องเด้อค่ะเด้อซื้อมากระป๋องบักใหญ่ละกะเอ่อมาหั่นบักอือนี่แมันฟักทองหรือบักอือนี่ยายเฒ่าให้มา ยายเฒ่าฝากคุณนายมาขอบคุณหลายๆค่ะ มันฝรั่งบักเขือ ซื้อบักพริก ดิบมาคุณนายบอกปิดเอา ลิต้นท่านได้แดงเนาะก็เลยเห็นไปเห็นบักพริกงามๆก็เลยซื้อมาไว้ถ้ากินค่ะ กินเผ็ดบ่ได้ดอกหัง พะโล้พะงาน แตงโมแตงสร้าง แกงไตปลามักกินหน่อไม้เด้อค่ะเด้ออัน บักอันอื่นน่ะบ่ปานใด แต่ชอบกินหน่อไม้ แนวมันพะโล้พะงาน ไตปลาเราก็ทำเอง ปลาเราก็ตกเอง อะไรก็เองหมดเลยค่ะ กินแล้วก็เองบัดนี้ เจ็บท้อง ไตปลาเป็นอีหยังที่ผิด โรคกระเพาะ หลายๆคน ตอนใหญ่ๆจังแซ่บ แซ่บพะยาค่ะ ตอนนั้นนะโอ้ย หนาๆพะนะ เราคือบ่ค่อยหนา ไม่ต้องพิธีรีตองมากมายจั๊วจั๊วเอาเลยค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ ผู้ที่มักสไตล์เดียวกัน ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตาม ผักเราเสร็จแล้วจ้า พี่น้องค่ะ สวดจานมู่กู้ อันของซุมสิใส่บ่หลายใส่ซ้ำนี่ล่ะค่ะ ฮอดยามกินเราก็จั่งเอาบักเขือลง เอาถั่วลง คันบ่บ่อันนี้ก็กินกับเอาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าสุกแล้วมันบ่แซ่บ คือว่าล่ะมันเละ เดี๋ยวจะมาเบิ่งกันจ้า นี่ก็ขึ้นขนมปังค่ะ เฮ็ดขนมปังให้พ่อใหญ่กับบักหล่า แล้วก็รอให้ขึ้นแล้วจั่งสิเข้าเตาอบ ในเตาอบเราก็อบปลาไว้ใส่น้ำยา แกงไตปลา อันนี้เราก็ต้มบักพริกเนาะค่ะเนาะ พี่น้องค่ะ เปียอันขมิ้นคำหนึ่ง น้ำก็เลยเป็นสีนี่ล่ะค่ะ ตามมีตามเกิดอยู่ร้านค้าก็บ่มี ไปเบิ่งร้านค้าแล้วก็ไม่มี ตักฟองออกเด้อค่ะเด้อ ใส่หน่อไม้ไปแล้ว ตามด้วยบักอึนะคะ เทบึ้มไปเลย เทลงไป เดี๋ยวปลาจั่งสิเอามาจะอบแล้วแล้วก็จั่งสิเอามาใส่อีกเนาะค่ะเนาะ อันนี้จะเอาปลาลงไปเป็นตอนเป็นตอนเลยเด้อค่ะเด้อ เหลือบักเขือกับถั่วฝักยาว แต่ที่ใส่แต่บักเขือถั่วฝักยาวสิกินกับเอา นี่คือผลของการเครื่องที่ไม่ที่ไม่มีเครื่องครบ แต่เพราะความอยากเลยจัดจ้ะ เขือลายกับบ่มี ที่จริงยายตามักใส่บักเขือลายเนาะค่ะเนาะ บักเขืออันนี้เบิ่งแพ็คหนึ่งยี่สิบห้าโคนที่ร้อยกว่าได้หกหน่วย แต่เป็นคนที่มักกินบักเขือลายหลายกว่าบักเขือนี่ค่ะ เขือเปราะที่เพิ่นเอิ้นนะคะเนาะ ยายตาสิ โอ้ยอ่อนแฮงยายตาบ่เป็นคนมักกินบักเขืออ่อนเด้อค่ะ แต่มันก็จำเป็น คันเอาบักเขือลาย เอ้ยหันตะหน่อยหันตะตก คันเอาบักเขือลายมันก็สิสิแซ่บ อันไหนก็สิสีออกแก่ๆแน่ นี่ให้มันเป็นแบบนี้ มันจังแซ่บ หั่นใส่น้ำเกลือเนาะค่ะนะ นี่อ่อนแฮงพี่น้องค่ะ อ่อนคักอ่อนแน่ ไข่แน่ไข่แน่ เออ เฉพาะเพิ่นขายแพงมันอ่อน กินกับน้ำพริกกะปิก็บ่แซ่บเด้ คันบักเขืออ่อนหลายก็เด้อ นี่อ่อนคักพี่น้องค่ะอ่อนคัก เดี๋ยวแช่ไว้แป๊บหนึ่งเราไปใส่หม้อกันจ้า บอกได้คำเดียวว่าเลิศ แซ่บหลายค่ะแซ่บ บ่เฮ็ดเผ็ดเด้อค่ะเด้อ โรคกระเพาะกำลังถามหาแต่ก็ยาก อืม บอกได้คำเดียวว่า รสมันแบบ ว่าไม่ทำเผ็ด พริกซื้อมาค่ะ พริกซื้อมาว่าไม่ทำเผ็ดก็จะตวดอยู่นะ ขอลอยหน้านิดหนึ่ง ย้ำสูตรตามใจปาก ปากยายตาเด้อ ผู้ใดกินน้ำได้ก็กิน กินน้ำบ่ได้ก็กิน ใส่เนื้อปลาแน่นๆ เทลงไป ฟงค่อยเซ็ตเอา เบยว่าแน่นๆว่าสั่น มีฮอดกลาง แน่นหลาย ใครกินเจอกลางก็ขอโทษขออภัย ว่ามันเอาออกหมดแล้ว มันไม่หมด อบอีกอยู่สองโต ไม่พอก็ใส่อีกจ้า กินไปเติมไป สูตรตามใจปาก แซ่บหลายตายละง่อง ผู้ใดกินบ่แซ่บก็ไปนอนโรงพยาบาลคุณแล้ว ดวงดวงเลยจ้ะ เนี่ยพี่น้องค่ะ เดี๋ยวสิตักออกจากคำจังเสียวบักเขือใส่เนาะค่ะเนาะ ออกแล้ว ทีนี้ก็เป็นคิวของบักเขือ ใส่ลงไป ต้องมีพิธีรีตองมากมาย ใส่ลงไป แล้วก็ปิดไฟเลยจ้ะ ปิดฝาปิดไฟเลยจะให้บะเขือเขาสุก สุกหลายมันจะไม่แซ่บนะคะ ให้ปะป้นเบิ่งไป นาย
อาชี
อยากมีส่วนร่วมพี่น้องค่ะอยากอ้างโอ๊ตพะนะ อยากอ้างชีส ซื้อมาไหมไปไปอ้างปะป้นไปค่ะไปปะป้นกินน้ำไป วิสปะป้นไป อ่ะอาทิตย์ไป เอ้ย หั่นผักแก้มจ้า หั่นผักแก้ม หั่นผัก ล้างแล้วเด้อค่ะเด้อผักดองก็ล้างแล้ว ดองล้างแล้วมี อีหยังก็ล่ะ มีหอมใหญ่ มีถั่วฝักยาว โทรบอกพ่อใหญ่พ่อทานพ่อใหญ่เอาขยะไปทิ่ม ให้เราไปซื้อไก่สับให้พร้อม บอกว่าสิว่า ซื้ออีหยังก็ล่ะ กะหล่ำมาให้แน่ว่าซั่นเพิ่นบ่รับสายเพิ่นคาซื้อของ ก็เลยอด เลยบอกไม่เป็นไรฉันมีผักเยอะอยู่ เดี๋ยวเอาบักแตงมาใส่ก็จบจ้า ผักเราต่อไปก็คือเอาขนมปังเข้าเตา ขึ้นแล้วเด้อค่ะ ขึ้นพอดีสวยเด้อค่ะเด้อ เอาเข้าไปอบเลย รอเวลาจ้ะ ถึงเวลาเอาออกจากเตาแล้วจ้าพ่อใหญ่ซอยเอาออก
Jeg er færdig.
แย่ สปาเสร็จแล้ว สวยงามตามตองเรื่องจ้ะพี่น้องจ้ะ ค่ะ คือเก่าให้สีสันสวยงาม แล้วค่อยมาเอาออกจากพิมพ์ ตากระเบื้องแต่ขนมปังจักกล้องไปทางใดดอกคอยกระเลยเนาะ เลิศหรูสแมนเตนเหมือนเดิม จ้า เอาเส้น พักกลางอากาศ นี่ นางอยาก นางหิว ความนุ่มเด้อค่ะเด้อ ก็ ขนาดว่าพักกลางอากาศยังทันได้เซาฮ้อนอยู่ขนมปังก็เด้อ อืม ขนาดปาดหนาๆอ่อนก็สวยลงเลยนะคะ นุ่มหลาย ไอ้ที่ชูดินอกสแกต โอ้ดาลีวาม พี่น้องเลยเนี่ยบ่ยั่งทาเลยบาดนี่ไปอาดลาด เดี๋ยวว่าจับไอทิศไอทิศจอสติน จอสติน จอสตินสองเปียงนี่ได้ลูก คำคำแห่ชีดใกล้ๆมามายิ้มใกล้ๆ สองเปียงนี่ได้เบ้าติเลิกพี่แฮซุ โอ้บ่เอาสองอันนั้นมันน้อยเอาเอาอันใหญ่ไปอาดลาดซ้ำ